คันฝนตกมากก็สิโป่งดีคักเด้อพี่น้องหน่อไม้ มีผักกูดป้ามีหยอดผักน้ำพี่น้อง สวัสดีจ้าทักทายสบายดี เอฟ ซี พี่น้องคนส่องป่าบ่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวลาวชาวไทยในต่างแดนเนาะจ้ะมื้อนี้ยายเกดก็เดินเดียวเด้อจ้ะพาพี่พาน้องมาหักหน่อไม้ในไร่ในสวนเนาะจ้ะ หักหน่อไม้แล้วก็สิพาพี่พาน้องไป เก็บผักเด้อพี่น้องมาลุ้นนำกันว่าจะได้สิมานบ่จ้า มามาพี่น้อง บุ้ยหน่อเป็นตะแกรงแห้งจ้ะ มื้อนี้มือกล้องเป็นลูกสาวเด้อจ้ะ พอเพิ่นติดธุระพี่น้องพี่ทางพี่ลูก พอยังเรียมหมอนัดจ้ะ พากันเอ็ดคลิปแล้วก็สิไปเยี่ยมยายเด้อจ้ะยายอยู่โรงพยาบาลเดชเนาะจ้ะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านละจ้ะที่ถามไทยอาการของยายเขามานำเด้อจ้ะ เขาเอิ่นนี่ยังก็นอนั่ง ไอ้เขาเอิ่นปูดมันเนาะ โอ้ย ห่วย <laughs> นั่งซับจน เสียมเพิ่นก็บ่เข้าเด้อพี่น้อง โอ้ย หนองามแม่งจ้ะ โอ้ย ปูดมันพี่น้องเอ้ยนี่แกงแสบเด้อนี่ โอ้ย แกงไตไข่หมดแดงเลยนี่ พี่อีกนี่อีก ฟาดได้สี่แล้วตัวนี้แกงอิ่มแล้วจ้านี่เอาแหนงเด้อพี่น้องเลย ไอ้ปูดพอแล้วเอาแหนงไปนั่ม โอ้ยเขาทาอยู่ตัวแล้วนี่ อ้าวตากล่องจำเป็นเด้อพี่น้อง มาแทนพอเพิ่น ไปแกงร่วมกันหลายๆอย่างทั้ง นอทั้งแหนงเพิ่นล่ะพี่น้องแซ่บแต่แกงไข่ไข่หมดแดงที่หาได้หมู่ว่านจ้ะ แกงเทียงสดน้ำมันหอนพี่น้องเอ้ยแซ่บคัก โอ้ยที่มันเฮากันเด้ โอ้ยหยอดบวบหยอดใหญ่แห้ง อย่าสั่นเด้อ <laughs> ตากล่องเอ้ยเอาหน่อใหม่แล้วก็สิพาพี่พาน้องไปเก็บผักกูดน้ำเด้อจ้ะผักกูดผักน้ำมื้อนี้ แหนงพอดีแกงเด้อจ้ะนี่พี่ทางพี่น้ำมีแม่ ตาตากล่องมาย่อไม่เห็นหนาเด้อพี่น้อง เพิ่นยังอายกล่องอยู่ โอ้ยพอดีเลยแกงเลยลูก พี่ โอ้ย คันฝนตกมากก็สิโป่งดีคักเด้อพี่น้องหน่อไม้ อ้าวแหนงหน่อยๆเอาไปร้อยจ้ะ
แกงเที่ยงสดน้ำ
ตอนนี้ก็มาหอดปลาผักกูดผักน้ำหมดเด้อพี่น้อง คนน้ำกันเราสิมีหยอดให้เก็บบ่จ้ะ โอ้ยนี่หยอดหนึ่งพี่น้องหยอดผักกูดด้วยจ้ะ หยอดสวยๆเลยจ้ะ โอ้ย
มามามาพี่น้องมาเก็บผักกูดนำกันจ้า ผักกูดผักหนามพี่น้อง
โอ้ยกำลังเป็นง่องงามตัวละพี่น้อง พี่อีก นี่จ้า โอ้ยกำลังปรุงใหม่จ้ะพี่ยอดนึงทั้งในพี่ อ้าวคนเก็บหลายมันบ่ใครปรุงจ้ะพี่น้องโอ้ยกำลังงามเลยจ้ะพี่อีกอันนึง พี่ทั้งเทิงพี่อีกโอ้พี่อีก โอ้ยเยอะสุดมือเลย ยอดนึงจ้า อ่ะตากล้องก็บ่เห็นหงคือกันพี่ผักกูดป้านี่ยอดผักน้ำพี่น้อง พี่อีก โอ้ยคนบ่ถือกน้ำพี่น้องเอ้ย อืม พอดีตำแก้วปลากระเตาพี่น้อง โอ้ ยอดหนึ่งงามๆจ้า ฝนบ่ตกผักกับบ่ปงเด้อ
อ้าว หน่ออะไรนะเนี่ย นี่ว่ามันหน่อใหม่เลย
พ่อใหญ่เดียมมันว่าใบพืชๆนี่มันแสบพี่น้อง <laughs> อีก นี่ อ้าวสองหยอดสวยๆจ้ะ คนไทยกับแม่ได้สี่เป่าเด้อผักนี่มันเขียวแล้วหมด เป็นตะแกรงแสบแต่พี่น้องงามแฮะ มีแต่ต้นใหญ่ๆอวบๆจ้ะ นี่อีกยอดนึง นะคุณยึดข้างในยึด โอ้ยเดมือกันจ้ะ โอ้ยมีหอดทางหมดแดงตัวหนัก เออ เพื่อลงมาเอา ใช่ล่ะ อ้าว
อ้าวหยอดงามแฮะ
นี่ผักน้ำด้วยจ้า พี่อีกจ้ะ พี่อีกข้างในพี่จ้า โอ้ยหยอดอวบแห้งเด้อพี่น้อง นะมาลูกสาวก็เจ็บผักเก็บหน่อไม้ไปก่อนพี่น้อง หยอดปรุงใหม่เด้อจ้ะนี่โอ้ย เดเข้าไปเลยกับไดเด้อน้ำบนปาก ตาของข่อยก็แน่มาเห็นกำลังปรุงจ้ะ โอ้ยหยอดบวบเลยเด้อจ้ะนี่
พอดี
โอ้ยเชื่ออันนี้เพิ่นนะ โอ้ยหลายหยอดแห้งเลยนี่ นี่จ้าสวยๆเลยจ้า อยู่เทิง ต้นใหม่เลยต้น นี้ ยอดหนึ่งจ้า
หน่อตัวบัว
บ่ปงเนาะ ผักน้ำผักน้ำเด้อพี่น้อง
ผักกับฟง
หยอดผักน้ำหยอดงามๆสวยๆเลยจ้า
ป๊าด บุ้ยมันยาวคักยาวแน่แต่จ้ะมึงแน่พูน สุดยอดความยาวเลยจ้ะ
สองอันจ้า หยอดหนึ่งจ้า หยอดหนึ่งจ้าที่อีกสอง อันนี้มองเห็น หยอดหนึ่งหยอดหนึ่งจ้าสองหมุนต้น โอ้ยหยอดอวบแห้งจ้ะ
อุ้ย
เลยมาอวบเลย อ๋อหยอดหนึ่งจ้ะโอ้ยตัวนี้งามแห้ง หยอดบวบเลยเล่มไปเล่มมากก็จะได้ลวกว่างกระตาได้เก็บปัดนี้พี่น้อง เอาพี่อีกตัวนี้อู้หลายหยอดอยู่ตัว หยอดหนึ่งพี่อีก อยู่ให้เฮาสิปงเงาลงไปหยอดผักน้ำเด้อจ้า
จัก
พี่หยอดดอกบวบเลยจ้ะ หยอดหนึ่งจ้ะ หยอดหนึ่งจ้าโอ้ยมันกลมกลืนกันแนมอยู่ที่บ่หูเป็นอันผักกูดผัก
เบิ่งคักเด้อพี่น้อง
น้ำจ้ะพี่อีก เอาย่างมาเลย พี่จ้า สวยๆเลยจ้ะ เอา โอ้ยมามองนี้ ผู้เก็บก่อนเพิ่นบ่เห็นทีละนี่มาทางพี่อีก นี่จ้ะ นี่ยอดหนึ่งจ้า
โอ้สวย
นี่จ้าอุ้ยนี่มีหลายแห้ง พี่อีกสองจ้า โอ้ย ยอดงามๆเลยจ้างามแห้งตัวนี้จ้าปลาบอดเนี่ยมันหกแห้ง
จ้า
ไปเอามาเต็มตาเด้อบัดนี้ ตายกระตายมันเห็นน้ำอยู่ในแห้งพี่น้องเอ้ย โอ้ยคือมางามแท้ งาม
โอ้โอ้ โอ้ยหยอดงามเลย
นี่ยอดหนึ่งจ้ะขี่มาทางพี่อีก นี่จ้า พี่อีกอุ้ย แหนมบดีบ่เห็นเลย
เบิ่งหยอดได้หยอดมานผักพี่น้องเอ้ย
แต่งามๆเด้อจ้ะ เบิ่งหน่อไม้เด้อพี่น้อง หน่อไม้ก็ได้แกงบักใหญ่อยู่จ้ะ หน่อเพิ่นก็ได้เด้อพี่น้องงามๆเลยจ้ะ น้องมาเบิ่งยอดใดยอดหมาน้ำยายเกตจ้ะ เอา มื้อนี้ก็หมานหลายเติบอยู่เด้อพี่น้องพาพี่พาน้องมาหาหน่อไม้เก็บผักปูดผักน้ำเนาะจ้ะ ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกความติชม ยังคอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่จ้าว่าสิไปหาอยู่หากินแนวใดก็จะคอยติดตามไปนำกันเด้อจ้า สวัสดีจ้า